ตอนนี้ผมได้ประกอบขึ้นเครื่องเองนะครับผมตัวนี้ทำกันเองนะครับผมเครื่องตัวนี้นะเพราะว่าเครื่องตัวที่เป็นของเปียกผมได้เอาไปใส่ใน body รถแข่งนะครับผมก็คือผมไปซื้อคันฟ้ากลับคืนมานะครับ พับเลยไหม หลังจากที่เราหายไปนานนะคือไม่ใช่อะไรนะครับผมกำลังพอดีย้ายร้านมาอยู่เส้นสุขุมวิทหน้าบ้านผมนี่แหละแล้วก็ เครื่องนะครับผมตอนนี้ผมได้ประกอบขึ้นเครื่องเองนะครับผมตัวนี้ทำกันเองนะครับผมเครื่องตัวนี้นะเพราะว่าเครื่องตัวที่เป็นของเปียกผมได้เอาไปใส่ใน body รถแข่งนะครับผมก็คือผมไปซื้อคันฟ้ากลับคืนมานะครับผมไปซื้อคันฟ้ากลับคืนมาแล้วผมก็มายกเครื่องของเปียกไปใส่เป็น body นั้นเพราะ body คันฟ้ามันเหมือนรถแข่งนะผมก็ถ้าใครจะฝากผมทำรถทำอะไรก็มาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยผมประกอบ test ขึ้น dyno เรียบร้อยผ่านหมดเกี่ยวเฉี่ยวชนไม่มีนะผมเดี๋ยวผมวันเนี้ยผมจะพามาขี่ run-in คันเนี้ยให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครอยากทำอะไรก็มาได้แถวนี้แหละใกล้ๆเลี้ยวซ้ายลงไปนาพร้าวเลี้ยวขวาขึ้นไปไร่กล้วยผมจะอยู่ติดเส้นสุขุมวิทนะเพื่อนๆใช่ก็สเต็ปคันนี้จะเป็นลูก 68 ชัก 7 นะผมแต่ว่าผมสั่งท่อเผื่ออนาคตเพราะว่าผมจะขึ้นลูก 70 นะผมก็สั่งท่อเป็นลูก 70 มาแล้วนะผมแล้วก็ ลิ้นบอลวาล์วคือผมสั่งทุกอย่างเผื่อสเปคไปหมดแล้วคือมันใหญ่ใหญ่ไปหมดเลยแล้วก็รถสามารถสตาร์ทมือได้นะครับผมไม่ต้องกลัวไดตรงไดแตกนะครับผมเพราะว่าผม เซตให้คันเนี้ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น อ้าวเฮ้ยไม่ติด ติดง่ายๆติดง่ายๆนะผม โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรถสองคันที่มี FC ส่งมาทำนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมคันนี้ส่งมาทำเป็น68 68คัดเท้าใช่คันนี้เป็น66ชัก7 66ชัก7ท่อไทเทเนียมแล้วผมขึ้นเครื่องทั้งตัวที่ผมนะทำเป็นคัดมือ คันนี้คัดเท้าคันนี้เป็น68 68ชัก5คันนี้68ชัก5คัดเท้านะผมก็จะประมาณนี้นะอันนี้รอลูกค้ามารับรถกลับแต่ว่าเขาสั่งท่อไทเทเนียมเลยเอากลับไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมพาไปขี่ test เดวิลก่อนว่า เป็นยังไงนะผมสำหรับสเต็ปทำเองเพื่อนๆว่าไงก็ฝากไปดูด้วยไป ผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อไข่เรซซิ่งนะครับก็ผมขออธิบายสเปคคร่าวๆนะผมก็เครื่องยนต์จะเป็น ขนาดเท่าไหร่วะ68ชัก7นะครับผมแล้วก็คอท่อที่ว่ามันใหญ่ผมสั่งเผื่ออนาคตนะครับผมท่อจะเป็นเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลืองครับผมเป็นตัวโลโก้ใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลิ้นใช้เป็นบอลวาล์วนะครับผมก็คันนี้ผมไม่ได้บีบกำลังอัดอะไรมากเพราะว่าผมจะใช้สตาร์ทมือนะครับเพราะว่าจะเป็นเครื่องตัวอย่างในการทำให้พวกลูกค้าอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่สะดวกที่จะต้องสตาร์ทเท้านะผมก็เข้าใจบางคนเขาไม่ไหวจริงอะเนาะ ก็ไม่ต้องถอยหลังด้วยนะของผมอะผมแค่กดแช่ไป เรียบร้อยติดแค่นั้นพอ ครับผม ไปขี่กันเถอะ เอ้ยเดี๋ยว ขออนุญาตโอ เค มาลองขี่กันลิ้นบอลวาว เอาแค่เฟิบๆก่อนนะยังไม่หลุด run-in เลยแต่เอาไปขึ้น dyno เมื่อวานมันมีพัดลมมีอะไรโกกไงมันเลยโอเค อุ้ย มันจะยกล้อว่ะคนดู มันแรงอย่างวะ เฮ้ยไม่ได้มานานบอกใครเรซซิ่งทำอะไรอะเนี่ย เพราะว่าพักหลังๆนี่คือ มี FC เอารถมาให้ผมแก้ให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อนๆก็ แก้ให้หลายคนละบางคนทำมาไม่จบบ้างอะไรบ้างนะอย่างล่าสุดก็ผมแก้ไปเพื่อนคันหนึ่งเป็น59ชัก5 59ชัก5 4วาล์วนะครับผมก็อาการที่มาคือรถ ขี่ไม่ได้เลย เขาไล่น้ำมันมาหนาจัดแล้วก็ฝาเฝอไม่มีการแทง port ไม่มีอะไรเลยเป็นรอย CNC ตะเข็บอะไรเงี้ยไม่มีการแทงเก็บอะไรพวกนี้เลยไม่ไหวเฮ้ยเหมือนบอกขายเรซซิ่งเขาจะทำเสาไฟว่ะเพื่อนๆแจ๋วว่ะอย่างนี้แจ๋วเลย เผื่อสเต็ปนี้ใครสนใจก็ถ้าไม่อยากรอนะซื้อเครื่องยกตัวได้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะราคาสูงหน่อยถ้าไม่เอาลิ้นไม่เอาอะไรก็แยกออกไปไม่เอาท่อก็แยกออกไป มันก็จะได้ ถูกลงไม่แพงมาก ไม่ได้มานานอุ้ยดูดิบอกไข่เรซซิ่งเราจะมีเสาไฟแล้วอ่ะน้องๆแจ๋วเลย น่าจะทำนานแล้วเอาจริง พับเลยไหม อุ้ย โคตรแรงอ่ะ พับแล้วรถเดินเลยว่ะ มันอยู่ในช่วง run-in ไว้คุณดูอย่าไปเค้นมันมากผมบอกเลยเดี๋ยวหลับ อันนี้แค่แบบกลัวเพื่อนๆคิดถึงไงก็เลยแบบ เอามาขี่ดูก่อนอะไรวะเนี่ย คัดเคิร์ดเลยผมยังแบบ อันนี้อยู่เลยนะไอเขาเรียกว่านะแบบผมเพิ่งประกอบเสร็จใหม่ๆเลยเสร็จแล้วก็ผมก็ไปขึ้น dyno เลย คือวัดแค่เกี่ยวเฉียวชนมันไม่มีอะ run-in ก็ ยังไม่ run-in เลยที่ แป๊บนึงนะ ไอ้นี่ลิ้นบอลวาวแม่งจะหลุด <laughs> เดี๋ยวผมขอหมุนลิ้นบอลวาล์วก่อน มันชอบหลุดอะไม่รู้ทำไม ผมใช้ปักเป็นปักไตสั้นๆอะ เนี่ย โอเค ไม่น่าหลุดละ โอเคไปกัน เออ พอเอาได้อยู่นะ พอได้ป่ะเพื่อนๆว่าพอได้ป่ะ ก็พอได้อะ ผมวันนี้ไปทีแล้วกัน ทำรถพยายามให้มันข้ามรอบนะเมื่อถ้าไม่ข้ามรอบเนี่ยแม่งจะพังเอาผมบอกเลย เฮ้ย K4แม่ง เหมือนจะวูบอ่ะคนดู <laughs> K4เสียงแม่งไม่ใช่อ่ะ ลิ้นมันวาวก็จะหลุดโอ้ตายไปรุ่น โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ด้วยรถก็อยู่ในช่วง run-in อยู่ รถก็อยู่ในช่วง run-in เดี๋ยวรอมาหลุด run-in อะไรแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับผมโอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปมีอะไรฝากมาทำได้สนใจอะไรก็ทักมาที่ผมได้นะผมโอเคขอตัวไปก่อนไปละบ๊ายบาย